มีเงินเรียกน้องมีทองเรียกป๋า
<laughs> ยิ่งกว่าพี่อีก
<laughs> มันเป็นจังหวะของการ ลงทุนก็ได้นะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าต้องระวังความเสี่ยง
อืม
อะไรก็ตามที่พอตอนนี้ราคาทองมันผลตอบแทนมันสูงความเสี่ยงมันก็สูงตามไปด้วยเพราะอะไรคุณผู้ชมวันนี้ราคาทองคำยังคงทำสถิติเป็น all time ก็คือเป็น new high นะครับ all time high ก็คือคือมันทำสถิติอยู่ทุกวันทุกวันวันนี้เปิดตลาดมาราคาทองคำขยับขึ้นหนึ่งร้อยบาทนี่คือการปรับราคาครั้งแรกนะครับทำให้ทองรูปพรรณขายได้เนี่ยขายออกที่ สามหมื่นหกพันหกร้อย ส่วนทองคำแท่งนะฮะขายอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน หนึ่งร้อย บาทแต่ตอน สิบโมงสี่สิบเก้า มีการปรับราคาครั้งที่สองปรับย่อลงมาห้าสิบ บาทเพราะฉะนั้นณตอนนี้นะครับราคาทอง ถ้าเป็นทองรูปพรรณ สามหมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบ ถ้าเป็นทองคำแท่งอยู่ที่ สามหมื่นหกพันห้าสิบ บาท แต่เชื่อว่าเดี๋ยววันเนี้ยมันจะเคลื่อนไหวอีกรัวๆเพราะอะไรคุณผู้ชมเมื่อวานนี้เมื่อวานเนี่ยราคาทองคำเนี่ยขยับคุณผู้ชมดูตามหน้าจอทั้งวันขยับแปดครั้งขยับขึ้นเจ็ดครั้งขยับลงหนึ่งครั้งเอาแค่เมื่อวานเนี่ยราคาทองคำเนี่ยขึ้นมาถึงเจ็ดร้อยบาทนะครับคุณผู้ชมทีนี้การขยับขึ้นของราคาทองคำเมื่อวานนี้เนี่ย ไม่ใช่ว่ามันเพิ่งจะมาขยับนะถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยคุณผู้ชมอันนี้คือราคาของเมื่อวานนี้นะครับเอาไปเรื่อยๆราคาทองที่มันขยับเนี่ยคุณผู้ชมดูนะมีนาคมวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามวันหยุดนะฮะสี่ ห้า หกนี่ขยับมาเรื่อยๆต่อเนื่องทุกวันแล้วขยับขึ้นทั้งนั้นเลยวันที่หนึ่งขยับขึ้นสองร้อยวันที่สองขยับขึ้นสี่ร้อยวันที่สี่ขยับขึ้นหนึ่งร้อยวันที่ห้าขยับขึ้นเมื่อวานเจ็ดร้อยวันนี้เนี่ยอะ ไม่รู้อย่างน้อยก็ขยับไปละห้าสิบบาทถึงเพราะว่าครั้งแรกมันขยับร้อยแล้วก็เพิ่งลงมาอีกห้าสิบแล้วตั้งแต่เดือนมกรากุมภาคุณผู้ชมดูตามหน้าจอมีนาก็จะเห็นว่าทองคำรูปพรรณเห็นไหมครับ ขึ้นมาเรื่อยๆรวมไปถึงทองคำแท่งด้วยนะช่วงเดือนเนี่ยมกรากุมภามีนานี่ก็ขยับขึ้นมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นแนวโน้มมันเป็นแบบนี้ ถามหาเรื่องการลงทุนอย่างที่คุณแจ็คคุณออฟถามว่าเอ๊ะลงทุนได้ไหมทีมเที่ยงเจาะประเด็นก็เลยไปคุยกับคุณวรุษรุ่งขำคุณแชมป์นะฮะเป็นผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ของ วาย แอล ที Bullion and Futures คุณแชมป์บอกแบบนี้ว่าการที่ราคาทองมันขึ้น หนึ่งคือทองคำเราต้องนำเข้าแล้วเงินบาทอ่อนเวลาเงินบาทอ่อนก็แสดงว่าของนำเข้ามันขายราคาสูงขึ้นสองราคาทองคำในตลาดโลกก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยเช่นเดียวกันและวันนี้คืนนี้คุณผู้ชมจะมีผลกับราคาทองมากๆเดี๋ยวคืนนี้รอฟังธนาคารกลางของสหรัฐจะพูดถึงทิศทางโดยเฉพาะเรื่องของดอกเบี้ยลองฟังกันหน่อยครับ
ตลาดกำลังลุ้นอยู่ว่าเฟดแม้ว่าจะไม่มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง แต่ก็อาจจะมีการส่งสัญญาณยุติการถอนเงินหรือการดึงเงินออกจากระบบเศรษฐกิจ
อืม
ในทางตรงกันข้ามเลยครับ ถ้าการแถลงการต่อสภาคองเกรสของประธานเฟดไม่ได้มีการพูดถึงประเด็นดังกล่าว
อืม
และยังพูดในลักษณะของการยังอยากจะคุมเข้มนโยบายการเงิน หรือการตรึงดอกเบี้ยต่อไปในระดับสูงเพื่อให้เงินเฟ้อปรับตัวลงนะครับ
ค่ะ
ภาพดังกล่าวเนี่ยอาจจะกลับมากดดันให้ราคาทองคำ
อืม
ปรับฐานหรือเป็นการอ่อนตัวลงก็ได้
อ่ะเพราะฉะนั้นคืนนี้สัญญาณที่ออกจากธนาคารกลางสหรัฐสำคัญมาก ถ้าสัญญาณว่าลดอัตราดอกเบี้ย ก็จะมีผลดีกับราคาทองทองทองก็ทองก็จะพุ่งต่อ แต่ถ้าเกิดสัญญาณไม่ดีแน่นอนนะฮะมันก็จะสะท้อนกลับมาว่าราคาทองอาจจะย่อลงหรือร่วงหรือว่าตกลงก็ได้ วันนี้เราก็เลยส่งนักข่าวไปดูหน่อยบรรยากาศซื้อขายร้านทองที่เยาวราชนะครับคุณผู้ชมปรากฏว่ามีทั้งคนที่มาซื้อและมาขายทั้งสองคน ทั้งสองฝั่งเนี่ยพูดเหมือนกันเลยว่าที่เอามาขายเพราะได้กำไรที่มาซื้อเพราะรอเก็งกำไรเช่นกันครับ
ก็รีบซื้อเพราะว่าตอนนี้ทองมันกำลังขึ้นครับ
ด้วยความที่มันขึ้นแบบเนี่ยห้าวันพันสามแล้วพี่
ใช่
แล้วทำไมเรากล้าลงทุนในช่วงเนี้ย
ก็เราดีกว่าเอาเงินเก็บไว้ที่บ้านซื้ออย่างนี้ดีกว่าเพราะว่ามันก็ขึ้นตลอดครับ ขึ้นตลอดเรื่อยก็เลยพอมีเงินเก็บเราก็ซื้อไว้ครับ
ถ้าถ้ารีบซื้อตอนนี้ เอาทองมาขายหรือว่า
ขายค่ะ
เป็นทองประเภทไหน
เป็นรูปพรรณ เพราะ ก็ราคามันสูงขึ้นแล้วก็เราก็ใส่มานานแล้วเพราะว่าทองมันถ้าใส่นานมันก็จะมีโอกาสสึกหรอน้ำหนักกรัมมันก็จะหายไป ก็เลยขายดีกว่า
ไม่คิดว่ามันจะขึ้นอีก
คิดอยู่แต่ก็เอาที่ชัวร์ๆดีกว่า
อ๋อเหมือนช่วงนี้ขายได้
อ่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับเรื่องของทองคำเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงอยู่แล้วเวลามันขึ้นมันขึ้นเยอะเมื่อวานเจ็ดร้อยใช่ไหมเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ครับ
เวลามันตกมันตกเยอะ
เออ
มันก็มีโอกาสที่จะร่วงได้เพราะ
เออ
ค่ะ
ว่าทองเนี่ย คือถึงแม้ว่ามูลค่ามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่มันค่อยๆไปใช่
ค่ะ
อาใช้เวลา
ไหมครับแต่ว่าช่วงนี้ราคามันค่อนข้างผันผวน
คือ ถ้าถ้าใครอยากจะแบบเก็บระยะยาวๆอ่ะ
อืม
อันเนี้ยอันเนี้ยน่าจะได้
ครับ
อืม
อืม
แต่ถ้าแบบรอลงทุนระยะสั้นอาจจะต้องเหมือนที่คุณโจบอกต้องดูดีๆด้วยนะ
ต้องดูข้อมูล
มันขึ้นไม่ลง
อืม
แต่เมื่อกี้
ได้
ได้ยินคุณแจ็คบอกให้คุณออฟเก็บทองไปขอภรรยาไปขอแต่ง
เดี๋ยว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 
เออ
ดีนะ
คือคือใครที่แบบเตรียมจะไปขอสาวอ่ะ
อ่า
ฮะ
เออกะดีๆ จังหวะทองลงรีบซื้อไว้นะ
อ๋อ
แต่ว่าจะขอก็ต้องรีบขอนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไม่เกี่ยวกับทองแล้วหรอฮะแต่ฟังไปฟังมานี่โหลดแอปแล้วนะ
ใช่ไหม
โหลดแอปซื้อขายทองแล้ว
ครับ
คือคืออย่างน้อยที่สุดอะเวลาฉุกเฉินอะไรอะทองมันเป็นหนึ่งในสินทรัพย์ที่มันขายได้
เออ
ใช
ทันทีใช่ไหมคะ
ค่รับเอออ่ะ
ใดๆการลงทุนมีความเสี่ยง
ใช่
ถูกต้องต้อง
นะครับ
ใช่
ระมัดระวังกันด้วยนะฮะ
ค่ะขอบคุณนะคะคุณโจ
ครับ ขอบคุณครับรีบไปขอนะ
ขอบคุณครับ
อ่ะ